สวัสดีครับเกษตรทฤษฎีใหม่มื้อนี้สิมาถ่าย สวนบักแตงครับ แตงยังได้จะงามคักงามแน่โอ้ยหน่วยไปครับ มึงเด้อครับ เพิ่นปลูกบักแตง2ป่อง เก็บได้13เที่ยเลยครับ นี่มึงครับ โอ้ยยาวจนสุดลูกหูลูกตาครับ เดี๋ยวนำไปถาม เจ้าของสวนมันครับ นี่ครับ ว่าเพิ่นเก็บจังไดปลูกจังไดครับ เดี๋ยวให้ถามนะครับ สวัสดีครับเกษตรทฤษฎีใหม่สิมาส้มสวนบักแตงครับ ปลูกโดนแล้วบ่ครับนี่
ปลูก เดือนไอ้พฤศจิกาเดือนนี้ค่ะ ต้นเดือนพฤศจิกา
ต้นเดือนพฤศจิกา
วันที่30อันนั้นนะ ตุลา
ตุลา
ลง
ลงตุลาบานมันจังมือมันได้เก็บครับ
แม่น 35มื้อ
35มื้อ35มื้อได้เก็บรอบแรกนี่ได้จักตันครับนี่
เก็บหมากแรกกันได้20ถุง
20ถุง
หมากสองมันจังตัน
หมาก
จัง100กว่าถุง
100กว่าถุงป๊าด
หมากสามมัน200กว่า
หมากสามนี่200
กว่าแม่นหมากสี่ก็200หมากห้าก็200กว่า
โอ้ยเท่าละ200ถุง200 ถุงกับ200ตันเนาะก็
250 แม่น
2ตันเนาะ
2ตัน
ป๊าดช่วงนั้นตันจักบาทครับ
ส่วนนั้นถือราคาอยู่ ได้100กว่า
ป๊าด
แต่หลังๆมาก็
ตัน
<laughs> ลงมาตามตลาด
โอ้ช่วงนั้นได้มือละ2ตัน
แม่น
ป๊าด หาเงินได้มือละ20,000
<laughs>
ปลูกบักแตง2ป่องเลยครับนี่
คันมันถึงราคาก็แม่นอยู่
บ่ถือกับ มือละ20,000มันก็บ่ธรรมดาแล้ว ช่วงนี้มันก็ยังราคามันก็บ่ลงแฮงปานใดแม่นบ่
ก็ลงมาแน่แล้วอีหลีพุ่นล่ะ
ครับนี่เบิ่งบักแตงเบิ่นป๊าด ช่วงนั้นเพิ่นได้ถุงละ100โอ้ย ปลูก2ป่องมาเลยครับนี่
แม่น
เก็บได้จักเที่ยแล้วครับนี่
นี่มื้อเที่ยว13
แถว13แถว13โอ้ ก็20ตันบ่นี่20ขึ้นเลยเนาะ
หมากเงามันนั่นได้10ตันหมากรอบแรก
มารอบแรกได้10ตัน
แม่นหมากรอบนี่ หมากรอบครึ่งนี่ช่วงมันเบิดช่วงมันนี่ก็บ่ทันรู้คือกันแต่ก็ได้มื้อละตันกว่าอยู่
โอ้มันมีรอบแรกนี่ช่วงไหน
รอบแรกมันสิเป็นหมากเป็นหน่วยอยู่ทางพื้นนะ
โอ้รอบแรก
แม่น
บ้านนี้เขาเอิ่นตัวเลยมานี่เป็นรอ
รอบสอง
บสอง รอบสองยังในมือละตันอยู่
แม่น
นี่ในมือละตันโอ้ย ในมือละตันมันธรรมดาเลยเนาะ อุ้ยงามพะโลมันแตกยอดต่อตลอดเลยเนาะนี่เนาะ
แม่น ฉีดฮอร์โมนบ่ค่อยได้ฉีดยาดอกมีแต่ฮอร์โมนกับปุ๋ย
เออ ใส่ฮอร์โมนแม่นบ่
แม่น
ปุ๋ยนี่สูตรใดแล้วครับ
สูตร10สูตรเสมอ
สูตรเสมอเนาะ แล้วแต่ผู้ใดถนัดยี่ห้อ
แม่นสูตร 15 16
โอ้ยหน่วยยังเป็นก้อนอยู่ในนี่
แม่นจะมาเพี้ยนไว้อยู่เทื่อมันตีงขึ้นอีก
โอ้ย มันใกล้ปีใหม่ดิ
<laughs>
มันสิโอ้ยอ่อนซ้อนแฮงบักแตงนี่จังงาม นี่ล่ะหน่วยขนาดนี้เก็บได้แม่นบ่
ได้
นี่ขนาดนี้เพิ่นเก็บได้ บ่ทีละหน่วย โอ้ยเฮ็ดบักแตง2ปองได้20กว่าตันนี่มันธรรมดาเลยนี่ งามอีหลีแล้วเพี้ยนนี่งามแฮง เนี่ยมางามแฮง เก็บมานี่ถึงเดือนยังครับ
เริ่มเก็บวันที่ เท่าไหร่นะ ในบัญชี ประมาณวันที่ 6
ที่6อัน ธันวานี่เนาะ
บ่6เลยพฤศจิกาเบิดเดือนเนาะพฤศจิกาเบิดเดือนก็มาเก็บธันวาแม่นแม่น
ธันวานี่ก็20ล่ะ
ธันวา แม่น
ช่วงใหม่ๆได้มื้อละ2ตัน
วันที่เท่าไหร่นะประมาณนี้ล่ะวันที่16 16 17 18 19 20บ่แม่น
เนี่ย
เพราะมันเก็บได้13เทื่อ
โอ้13เที่ย มันก็20กว่าตันละมั้งนี่แม่นบ่ น่าจะบ่หลุดเนาะ
ก็ บ่ก็สิประมาณบ่ถึงก็ยังบ่หลายดอกเพราะว่า
บ่ถึงก็ยังบ่หลาย
แม่นบ่ทันได้รวมยอดนะ
บ่ได้รวมยอด
แม่น
โอ้ยโพดก็ให้มัน <laughs> เป็นตาอันซ้อนแฮง
ใครใครก็เฮ็ดมันเบิดปีอยู่
ใครก็เห็นมันเบิดปีนั่น
<laughs>
ถ้าเห็นมันนี่
เฮ็ดมันยังโลละบาทกว่าแล้ว
โลละบาทขายบ่แม่นขอทาน เงินก็บ่ได้
เงินก็บ่ได้ตัวนี้ยังว่าเฮ็ดเงินซุมื้ออยู่
โอ้ ปีกายนี่ จนปุ๋ยจนมันเขียวจังได้เงิน มันก็สิสูตรเก่าอีกแล้วปีนี้ นี่เด้อพี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดบักแตงเฮ็ดคือเรานี่ป๊าด อันซ้อนแฮง โอ้ยจังได๋จะงามขี่รถผ่านจังได๋ก็โอ้ยโพดอีหลีเด้ งามอีหลี
ก็ไข่อยู่เที่ยวนี่มันบ่เหลืองไว้มันน้ำพอปุ๋ยพอ
ตัวนี้ใส่ระบบน้ำหยด
แม่
แต่เพิ่นว่าเพิ่นใส่2ล่างแม่นบ่
สองสาย
2สาย
เพราะว่าหนานี่มันหนาแหลงแน่
นี่ครับเพิ่นใส่น้ำหยดแต่ว่าเพิ่นใส่2สายเพิ่นบ่ได้ใส่สายเดียว
เพราะว่ายาน้ำบ่พอ
เพราะว่า ย่านน้ำบ่พอ โอ้ยแต่เฮ็ดงามแฮงบ่ตัวนี้บ่ได้ยกคู่เนาะครับ เฮ็ดร่องแม่นบ่
เฮ็ดบ่ก็ยกขึ้นตั้งแต่พุ่นละตั้งแต่ฝนพุ่นว่าสิปลูกบัดนี้ ปกติคันหน้าแล้งเราก็บ่เฮ็ดคูขึ้นดอก
เพิ่นเฮ็ดคู่คือคู่มันนี่แม่นบ่
บ่ตเที่ยวนั้นมันตอนว่าสิปลูกใส่ฝนเลยเฮ็ดคูบัดนี้
โอ้ บานนี้มันฝนเซาแล้วครับ
แม่นตอนนั้นว่าสิเฮ็ด ช่วงฝน เพิ่นก็เลยยกเป็นคู ปกติแล้วก็บ่ยกเป็นคูดอกคันหน้าแล้งมาเพราะว่าเราอาศัยน้ำอันบ่ให้มันอัน
แม่น ตัวนี้ข้างก็เป็นเขาเอิ้นข้าง
ด่างลวด
ด่างเนาะด่างเนาะใส่ไม้ไฟแล้วก็ใส่ด่าง
ด่าง
ที่ละหน่วยมันต่อเลยพุ่นครับ เพิ่นบ่ค่อยเน้นเคมีปานใดเด้ครับนี่เพิ่นเน้นฮอร์โมนทางใบแม่นบ่
แม่นถ้ามีบ่งก็จั่งฉีดบ่มีก็บ่ได้ฉีด
เออถ้าเราบ่มีก็บ่ฉีด
ส่วนมากก็จะมีแต่ฮอร์โมน
ถ้าปกติถ้ายาเข้ามานี่ ถ้ามียานี่ มันสิ
ถึกโดนกินแล้ว
เข้าจมูกทันทีเลย ฉุนโลดนะ <laughs> นี่มันสิหน่วยมันโอ้
หน่วยมันยังเป็นอันนี้อยู่
หน่วยมัน
มันต่อช่วงมันไว้อยู่
นี่เขาเอิ้นว่า ถ้าขึ้นมาซ้ำนี่เขาเอิ้นว่ารุ่นใด
รุ่นกลาง
รุ่นกลางแม่นบ่
แม่น
อุ้ยขนาดรุ่นกลางเลยนี่ หน่วยมันยังงามอยู่ เป็นมันสิเป็นแบบ แทบทุกขอเลยเนาะ
แม่น
นี่ แทบทุกขอเลย ดูนะ ขึ้นมาแทบทุกขอเลยนี่ เป็นทุกขอทุกขอเลยบัดยอดนี่ก็ย
เป็นหน่วยัยัง
งมีหน่วยอีกอยู่ครับ ยังมีหน่วยต่อเลย ทุกขอเลยนี่ครับ แสดงว่าฮอร์โมนเพิ่นดีแฮงเลยนี่
<laughs>
อาหารเสริมทางใบ นี่โอ้ย มีทุกขอเลย อุ้ยบักแตงนี่จะงาม เห็นเขาเจ้าปลูกอยู่ผมบ่คักปานนี้จักเที่ย เนาะ ขี่รถผ่านมาเป็นเหล่าเลย มันอุ่นหลูนเลย เพิ่น พวกแต่ว่าพวกเพิ่นปลูกบักฮุงเพิ่นรูปหลายเนาะปีนี้
แม่น
บักฮุงเป็นโรค
มันเป็นโรค แป้งนี่ก็หยออยู่ช่วงหนึ่งอยู่ช่วงหนาวหั่น
เนาะ
ก็ล้างอยู่ช่วงหนึ่งเพิ่นก็เอาขี้ไก่มากำใส่
หรือว่าใบมันผ่านแฮงเนี่ยครับ
อืม
ปกติมันสิ ออกด่างๆเนาะ
แม่น
นี่ปกติบักแตงนี่เก็บ13เที่ยแม่นบ่ครับ
แม่นคันปกติมันสิ
ปกติมันสิใบโลนแม่นบ่
แม่นเหลืองเหลืองลาเขาเบิดแล้ว
ใบเหลืองแม่นบ่นี่ เออ
นี่คล้ายๆแบบว่าคือยังใหม่ๆอยู่นั่นล่ะแนมมาแบบยัง
เออ ปกตินี่ ก็เคยเบิ่งเนาะมันก็สิ เหลืองขึ้นเป็นชั้นเป็นชั้นไปเนาะ
แม่น
นี่ขนาดใบลุ่มเลยครับนี่ยังแหล่อยู่เลยครับเขียวเลยครับ นี่ครับ
นี่บ่ทันเหลืองบ่ทันมีทีท่าว่าจะเหลือง
บ่ทันเหลืองเลย บ่เหลืองบ่พอยังมีหน่วยเต็มเลยนี่ครับ มีหน่วยคู่ช่อเลย
คาดว่าสิเบิดเดือนอยู่ดอก
อุ้ยเบิดเดือนเก็บได้เป็นเดือนเนาะครับ
แม่น เก็บได้เป็นเดือนอยู่
แต่ว่าใช้เวลาปลูกกะ
30กว่ามื้อ
30กว่ามื้อ
มันหลังช่วงนี้มันหลังก็ได้40
อยู่นี่นี่ ถ้าตีเป็นจำนวนไร่นี่
ประมาณ2ไร่
ประมาณ2ไร่2ไร่20ตันป๊าดโถ
2 ไร่2ไร่2ไร่กว่าๆ
2ไร่ 2ไร่บักแตงนี่20ตัน
คันเป็นราคาเนาะ
ถ้าเป็นราคาถ้าถุงละ100ก็หารเอาครับ บ่หารบ่ยากหรอกครับ หารง่ายๆหารเลข
คันถุงละ50ก็
ถุงละ50ก็หารเอาแต่ว่าถุงละ100นี่เพิ่นได้อยู่ ประมาณ 4-5 เมตรบ่ครับ
แม่น
นั่น4-5 เมตรถุงละ100 4-5 เมตรก็คิดเอาครับ10ตันเด้อคิดเอาตันละหมื่น ไล่ง่ายๆ ถ้ามันกับตันละ250 2,000 2,000 บ่ได้หักค่าดิน <laughs> บ่ได้หักแป้ง
เพิ่นได้หาค่ารถ
หักแล้วเหลือ 1,600 <laughs> ปลูกบักแตงเฮือนเพิ่นนี่แหละครับมันสุดยอดแฮงตัวนี้เป็นดินแดงดิน ภูเขาไฟก็ว่าได้เนาะ
แม่น
ดินแดงพิกัดกา อยู่บ้านเกษตรภูทอง ตำบลบุเปื่อยอำเภอน้ำยืน ลงจุดชมวิวมาครับแม่นบ่ครับถนนสว่างซีเลนที่สุดแม่นนะครับอยู่ซ้ายมือครับ ผู้ใดอยากมาเบิ่งสวนเพิ่นอยากมาเบิ่งวิธีเฮ็ด ก็มาเบิ่งนำเพิ่นได้
สอบถามได้
สอบถามได้
อืม
เพิ่นเฮ็ดเก่งแฮงนี่ผ่านแฮงนี่
บ่แพงดอกวิชานะ
บ่แพงดอกวิชา ว่าแต่ดูบ่ <laughs>
ว่าแต่ดูย่างเขาทุกมื้อบ่เพราะมันบ่ได้ออกจากนี้เลย
แม่นถ้าเฮ็ดสวนนี่
แม่นตั้งแต่มันเท้าเครือก็แม่นได้มัด มัดยอดมัดแหนงมันขึ้น
ถ้าคนเฮ็ดสวนนี่ตื่นเดึกอยู่ครับ บ่ตื่นสายบ่ได้ <laughs> แต่ว่าได้มันก็ม่วน
ย่างแย่งให้ก็ลูกน้อยพู้นแหล้วย่างลบออกลบเข้าอยู่
มันม่วนเด้ถ้ามันเฮาบ่แย่งแล้วราคา โลละ50ตังค์บ่แย่งหัวมันแล้ว ตัวนี้มันเป็นตาแย่งเลยนี่ เก็บคู่มือวะนี่มื้อละตันป๊าด
มันก็ตามกลัวนะ
เก็บได้13เมตรนี่ใบยังปกติเลยครับ
แม่น
ว่าแม่นมันว่าแม่นบักแตงขึ้นใหม่เลยครับ เขาเอิ้นบักแตงสายพันธุ์
ตัวนี้บ่ซูเปอร์โนวา
เนี่ยก็
ซูเปอร์
ซุปเปอร์โนวาบักแตงสายพันธุ์ซุปเปอร์โนวา
ซูเปอร์โนวา
ถ้าแม่นบ้านเฮาเอิ้นบักแตง สร้างสมัยก่อนเนาะ
อืมแตงกวาลูกผสม
แตงกวาลูกผสม
แม่นมันจะผสมแตงกวากับ อันแตงใหญ่
ครับ โอ้ยงามอีหลีเด้ บ่มีใบเหลืองเลย ยังเฮ็ดได้ดีแท้
<laughs> ข้างเราจะล่มแล้วนี่
ครับ ข้างมันหนักหน่วย
<laughs> มันหนักใบหนักหน่วย
หนักใบหนักหน่วย
เฮ็ดผิดทางนำแหน่
มันว่าง่ายขวางทางลมเนาะ
<laughs> ขวางทางลม คันแม่นเฮ็ดไปทางลมก็สิไคอยู่
โอ้ยเพิ่นก็ได้เก็บได้เป็นเดือนแล้วเนาะครับผ่านแล้วนี่
เกือบพอเดือนแล้วล่ะเก็บ
แค่พอเดือนละ
เก็บไปเรื่อยๆ13มื้อเนาะก็บ่พอเดือนดอก
13มื้อ 13มื้อเก็บ13เมตร
อืมมื้อเก็บทุกมื้อ
เก็บทุกมื้อ ป๊าด มื้อนี้คนงานมาเก็บจักคนครับ
นำกันก็เจ้าของนี่ล่ะสองคน
<laughs> โอ้เก็บแล้วมันตันมานี่ ของมันก็เก็บง่ายแน่นอนมันหน่วยใหญ่ ครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวสิ ให้ย่างเลาะองสวนกันเลยครับ
ไปค่ะย่าง
ถ่ายเบิ่งงามๆให้เพิ่นเห็นได้หลายครับ ผู้ใดสนใจก็จังมาแวะเบิ่งครับมาซื้อบักแตงอยู่สวนเลยก็ได้ครับ สดๆจากต้น โอ้ยแล้วก็เฮ็ดได้งามอีหลีเนาะ เก่งแฮง ปลูกบักแตงได้บ่มีใบเหลืองเลย เงือดหลาย <laughs> บักแตงเก็บจนสิพอเดือนบ่มีฮอดใบเหลือง นี่ครับ นี่ครับ นะครับบักแตงงามแฮงครับโอ้ยหน่วยนะครับ นี่หน่วย หน่วยเลยครับ เต็มต้นเลยครับ มี ทุกกิ่งเลยครับ ทุกช่อเลยครับ ทุกช่อเลย นี่ครับ นี่ครับโอ้ยนี่ครับ เก็บได้มื้อละตันครับบากแตงนี่เพิ่นใช้ เพิ่นปลูกนี่2ปองครับ2ปองของปลูกแตงครับ งามครับ ดกครับ เป็นทุกกิ่งเลยครับ แซง ทุกช่อทุกมุมก็ว่าได้ครับ นี่ครับ มันปลูกงามอีหลีครับ โอ้ย ผมกำลังเห็นบักแตงงามแฮงครับ เนาะ เพิ่นก็ใช้เวลาบ่โดนครับปลูก30กว่ามื้อ เก็บไปได้ละเกือบ20ตันครับ บักแตง2ปอง นะครับเดี๋ยวสิมาถ่ายเบิ่งมุมกว้างๆให้เบิ่งครับว่า พื้นที่เพิ่น ใส่หลายบ่ครับ นี่ครับ เพิ่นประมาณ2ไร่ครับเพิ่นปลูกแตงนี่ครับ ประมาณ2ไร่เลยครับ งามมีดีครับบักแตงนี่ครับ พิกัดก็อยู่ บ้านเกษตรภูทองครับ นี่ครับ งามดีครับ เพิ่นใส่ ฮอร์โมนครับ อาหารทางใบครับปุ๋ยก็สูตรเสมอครับ เพิ่นเฮ็ดครับ อันนี้เพิ่นก็เฮ็ด เกษตรผสมผสานแปลงถัดไปน่ะก็เป็น กล้วยโอ้มันหวานญี่ปุ่นครับที่ถ่ายลงคลิปแรกครับ คลิปเมื่อวานนี่ครับเป็นมันหวานญี่ปุ่นครับตัวนี้ ของน้องเพิ่นปลูกหมากแตงครับ ครับ ครับถ่ายเบิ่งครับ งามอีหลีครับ เฮ็ดก็เฮ็ดได้สมบูรณ์อีหลีครับ นี่เพิ่นเก็บนี่ครับ มาเก็บคู่มือได้บ่ครับ
เก็บคู่มือ
เก็บได้มื้อละตันเนาะ เก่งแฮงเนาะ
มือกับตันกลัว
ตันกว่า
เออ
มาเก็บไปคนนี่ครับได้ตันกว่าเนี่ย
สามคน
สามคนตันกว่าโอ้ย คือว่าบักแตงเรามัน หน่วยมันงามอีหลีเนาะดก
งาม
พร้อม
เนี่ย
โอ้ยเบิ่งติล่ะการ
เครื่องข้างมันยังงาม
เครื่องข้างงามบาดนี้ ตามที่เฮ็ดบักแตงเบิ่งแตงมาบาดนี้บักแตงเราเก็บไปเป็นเดือนหนึ่งหาใบเหลืองมันมีอยู่เนาะ
แม่น
นี่ใบเหงามันเนาะ
เออ
ปกติมันสิเหลืองขึ้นเนาะ
เออ
เหลืองขึ้นโลนพร้อมนี่ยังเขียวอยู่ หา
จีนมันก็บ่ทันเหลือง
แม่น ผู้เราเฮ็ดได้งามแฮงวะ
อืม
แตง2ไร่2ปองมันป๊าดได้เก็บพอ20ตันล่ะ <laughs> นี่ละหน่วย
อืม
หน่วยมัน โอ้โหอีดี โอ้ หน่วยเลยเครื่องโล
เอาบ่เบิด
ครับ นี่ครับ ขายบักแตงเบิ่งงามๆครับ เพิ่น ใส่ปุ๋ยก็ใส่สูตรเสมอครับ นี่ครับแตงงามอีดีครับ แตง2ไร่เพิ่นปลูก2ปองครับ เพิ่นแต่ก่อนมันเคยปลูกมันอยู่ครับ ปลูกมันแล้วบัดนี้ ก็รู้อยู่ครับราคามันมัน บ่ได้เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดสวน เกี่ยวกับเกษตรพอเพียงนี่แหละครับเพิ่นก็ปลูก มียางมีหยังสวนผสมนี่แหละครับ แต่ว่ารอบนี้เพิ่นมาเฮ็ดบักแตง เพิ่นว่าหลายๆกว่าทุกครั้งครับ ทุกครั้ง บ่ได้หลายปานนี้ครับชุดนี้ได้หลายแฮงครับ ได้เกือบ20ตันแล้วน่าสิบ่หลุด20ตันแล้วครับแตง2ปอง พิกัดก็ อยู่ จุด ถนนจุดชมวิวเลยครับ ถนนสี่เลนลงจุดชมวิวมาครับบ้านเกษตรภูทอง ตำบลภูเปียอำเภอเมืองครับเป็นสวนบักแตง ของ สวนของ ไอ้น้อยซื้อน้อยครับ แถวนี้ฮูดีครับ ลูกไส้พ่อใหญ่คำปันครับ แต่บักแตงแล้วงามอีดีครับ มาถ่ายเบิ่งครับ งามจนหา ไม่หมกติครับ เก็บเลยมื้อละ2ตันประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ใหม่ๆ ช่วงนี้ก็บ่ลดมื้อละตันครับ ครับหน่วยเอาครับเก็บคู่มือครับ บักแตงเก็บได้มื้อละ2ตันตันกว่าบ่ธรรมดา ถือว่างามอีดีครับหน่วยก็สมบูรณ์แฮงครับ ใบนี่ยังบ่ทันมีใบเหลืองเลยครับ ครับมาหันก็คุยกับเจ้าของสวนเพิ่นนะครับ สุดยอดดีๆครับ สุดยอดเทิง งามเลยครับ หน่วยมี ทุกสอเลยครับ ครับ ทางนี้ เป็นทางรถไถเขามาขนสินค้าครับขนแตงไปกรอกใส่ถุงครับ รอรับ มาส่งครับ แตงจะได้จะเฮ็ดได้งามครับ นี่ครับ เมืองหน่วยครับ ครับ งามสุดลูกหูลูกตาเลยครับ ครับ งามอีหลีครับ ข้างก็เฮ็ด นี่แหละครับงามอีหลีครับ ก็คือเพิ่นเว้านะครับเฮ็ด ปลูกเบิด2ปองครับบางทีครับหน่วยตัวนี้หน่วยขนาด ประมาณอยู่เครื่องเลยครับ ยังหน่วยใหญ่เลยครับ บ่มีสุดครับ เป็น หน่วย ทุกซอทุกซอเลยครับนี่ครับเบิ่งทุกซอทุกซอเลยครับ ทุกกิ่งก็ว่าได้นะ ใบนี่ยัง เขียวเข้มเลยครับ เพิ่นเฮ็ด เกี่ยวกับ เกษตรผสมผสานครับทายไม่เบิ่งครับผู้ใดคิดอยากปลูกบักแตงเพิ่นครับปลูกเป็นน้ำหยดครับตัวนี้ ว่างคูครับ เพื่อว่าให้น้ำมันพอครับเพิ่นว่างคูครับ สวนแถวนี้ เป็นสวนบักแตงไอ้น้อยเขาถามคนก็ฮู้เบิดครับจุดชมวิวครับ พ่อใหญ่สวนลูกชายพ่อใหญ่คำปันครับ ครับ ตัวนี้มาถ่าย ไอ้ สวนตัวนี้เป็น ผสมผสานครับเพิ่นปลูกเพื่อ ไว้ให้ กินแหน่ขายตลาดนัดแหน่ครับเฮ็ดสวนหน่อยๆครับกลางสวนบักแตงครับอันนี้เกษตรพอเพียงตัวนี้มะเขือเทศครับ ครับมะเขือเทศก็งามงามครับ ตัวนี้ผักชีหอมครับ เพิ่นเฮ็ดเบิดคุอย่างครับคือเกษตรผสมผสาน เพิ่นขายตลาดนัดก็มีครับขายส่งก็มีครับ งามจน นี่หมองตีเพิ่นครับเบิ่งแตงครับ แตงงามอีหลีครับ นะครับเพิ่นเฮ็ด เกษตรผสมผสาน ทางผลเพิ่นก็ปลูกหญ้าไว้เลี้ยงงัวครับเพิ่นสิมีโครงการเลี้ยงเพิ่นสิเลี้ยงงัวมั้งว่าสิเลี้ยงงัวอยู่ นี่เกษตรผสมผสาน สุดยอดดีครับ เพิ่นบ่แม่นปลูกแต่อัน เกษตรผสมผสาน ตัวนี้ผักชีหอม ผักบัวครับ นี่ครับสวนหมกแตง เกษตรผสานเกษตรผสมผสานนี่ มีกินหลากหลายมีขายทั้งปีอยู่นี่ขายคู่มือครับ เขาสิขายคู่มือครับ ทุเรียนมันก็ยังมีครับมันกำลังปลูกไว้หลายปีแล้วครับตัวนี้ทุเรียนเพิ่นปลูกแบบ ปล่อยธรรมชาติเลยครับ บ่ เน้นดูแลปานใดเบิ่งแล้ว แล้วว่า ให้น้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยนิดหน่อยครับ มันบักแตงครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ ขอจบคลิปซ้ำนี้ด้วยครับ เกี่ยวกับเกษตรผสมผสานครับ มีหยังก็สิถ่ายมาให้เบิ่งเรื่อยๆครับ เกษตรผสมผสานเราเฮ็ดไว้ ครับ คลิปนี้ นี่ครับบักทุเรียน ฝาก กดไลค์กดติดตามนะครับ วันนี้มาถ่ายสวนบักแตงงามๆครับให้เบิ่งครับ สวัสดีครับมีหยังเว้าบ่ดังเสียงบ่ดังก็ขออภัยด้วยครับ ไมค์บ่ค่อยดีครับกำลังปรับปรุงอยู่ครับ ครับสวัสดีครับ